สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นที่แปลงแบ่งปันอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ต้องการแบ่งปันให้กับลูกค้าที่สนใจทำเลในโซนอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับด้านหน้าธาราก็คือสภาพทางเข้ามายังแปลงนะครับถนนตรงนี้ปัจจุบันครับเป็นถนนลูกรัง นะถนนกว้าง8 เมตรครับเข้ามายังแปลงที่ต้องการที่จะขายนี่ครับ ครับแปลงแรกครับเนื้อที่1ไร่ครับ ฝั่งนี้ เนื้อที่1ไร่ขายอยู่ที่ ยกแปลง 500,000 ครับโฉนดนส.4 จ.พร้อมโอนเลย นะครับแปลงแรก 500,000 ครับ1ไร่เต็ม แปลงนี้2งาน19ตารางวาครับราคา 300,000 บาทยกแปลงนะแนวเขตจากเสาสีขาวตรงนี้ครับตัดขึ้นมา ถึงเสาสีขาวแล้วก็ยาวไป นะถึงนู่นเลยครับที่รถจอดตรงนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไปนะ ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์เข้าไปถนนตรงนี้กว้าง8เมตรครับ นี่จากถนน304เข้ามาประมาณ150เมตรเท่านั้น นะอยู่ทางเข้าเดียวกับ ทางเข้าสวนนงนุชปราจีนบุรีครับ พื้นที่ใกล้สวนนงนุชปราจีนบุรีครับเป็นพื้นที่โอโซนครับโซนนี้ อยู่ชายเขานะ อยู่ชายเขาใหญ่ นะครับมีเพื่อนบ้านครับตรงนี้ แปลงที่2ครับ3งาน65ตารางวาแปลงนี้เราขายอยู่ที่ 470,000 ครับ 470,000 แล้วก็แปลงที่4ครับ แปลงนี้มีบ่อครับ มีบ่อ1ลูก เนื้อที่1ไร่1งาน59ตารางวา นะแปลงนี้เราขายอยู่ที่ 500,000 ครับ นี่ครับบ่อขนาดประมาณ2งานน่าจะได้ครับ บ่อตรงนี้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือให้ปลูกสร้างครับ มีพื้นที่เหลือให้ปลูกสร้างอยู่นะฮะ ขอบบ่อ ด้านนี้ นะครับ ส่วนแปลงฝั่งสวนยูคาฝั่งนี้ครับเนื้อที่แปลงละ1ไร่ครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 500,000 เช่นกัน นะเราจะมีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้กับลูกค้าทุกแปลงนะ เนี่ยครับหมุดครับโฉนดตรงนี้พร้อมโอนเลย นะถนนตรงนี้เข้ามา6เมตร นะ6เมตรเข้ามาเป็นทางสาธารณประโยชน์เข้ามาครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบบ่อ เก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ก็แปลงนี้เลยนะครับ1ไร่1งาน49ตารางวาขาย 500,000 เหมือนกัน นะ นี่ครับหมุดครับ8ปป7280นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างสำหรับปลูกสร้าง นะส่วนด้านที่เป็นบ่อนะครับก็สามารถที่จะเลี้ยงปลา ทำบ้านชายน้ำริมคลองได้ครับ เสียงนกกระแตแต่แวด แต่สำหรับ ท่านที่กำลังมองหาที่โคกครับก็ฝั่งนี้นะเป็นสวนยูคา นะนำแมคโครมาเคลียร์ลิงยูคาออก นะได้เลย1ไร่ 500,000ครับ อยู่ใกล้ถนน304อันนี้ลูกอะไรครับทุกท่าน นะครับทำบ้านสวนเหมาะเลยแปลงนี้1ไร่1งาน49ตารางวา โหทำเลดีมากครับ สำหรับลูกค้าที่ ทำงานอยู่โซนชลบุรีระยองจันตราดนะครับที่จะขึ้นอีสานครับ ตรงนี้มาสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ ทำบ้านรีสอร์ทไว้ก่อนขึ้นอีสานบ้านเรา แวะมา พักผ่อนครับ ทำแคมปิ้งย่างไว้พักผ่อน ก่อนเดินทางต่อครับตรงนี้ก็เหมาะเลย นะเนื้อที่เริ่มต้นที่2 งาน 19 ตารางวา ราคา 300,000 นะ แล้วก็เนื้อที่สูงสุดที่1 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา ราคา 500,000 ครับ ส่วน1 ไร่ ที่ไม่มีบ่อครับก็ราคา 500,000 เช่นกัน เนี่ยครับแนวเขต มาจนถึงตรงนี้ครับ ที่1 ไร่ เป็นสวนยูคาเคลียริ่งยูคาออกก็สวยเลยครับ นะ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการยูคาครับก็สามารถนำแมคโครนะครับมาเคลียริ่ง ยูคาออกได้เลยนะทางโครงการเรา มีบริการนะครับ นะอาจจะบวกเพิ่มขึ้นมา หน่อยนึงนะครับเป็นค่าแมคโครในการเคลียริ่ง ครับแปลงนี้ครับ3 งาน 32 ตารางวา นะขายอยู่ที่ 440,000 บาทครับ3 งาน 32 ตารางวา 440,000 บาท ติดถนนหน้ากว้าง 8 เมตรนะถนนตรงนี้ครับ ติดถนนกว้าง 8 เมตร ถนนนี้คือ 8 เมตรอาจารย์
ฮะ
ถนนนี้คือ 8 เมตร
ความกว้างของมันติดกับสวนนงนุชได้หรอ
อ๋อ
มันเป็นถนนของสวนนงนุชที่ยกสาธารณประโยชน์ไง
อ๋อ ตรงนี้มา 8 เมตรเนาะ
ใช่
นะตรงนี้มา 8 เมตร แปลงนี้ 2 งาน 19 ตารางวานะราคา 300,000 แล้วก็ถัดมาครับ ถัดมาแปลง 3 งาน 32เนี่ยตรงที่ธาราเดินตรงนี้ครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์ครับ ถนนตรงนี้กว้าง 8 เมตร นะแนวเขตของถนนนะไปจนถึงนี่ ฝั่งนี้ นะแนวเขตที่ดินของเราก็จะจากหมุดนี้ครับ หมุดนี้ตัดขึ้นไปเลย ทั้งแถบครับ3 งาน 32 ตารางวา 440,000 ทำรีสอร์ทบ้านพักได้สบายเลยครับ อยู่ห่างถนน 304 เพียง 150 เมตรเอง นะครับแนวหลักหมุดที่ดินครับ8พอพึ่ง4 8พอพึ่ง15 8พอพึ่ง1456ปจ.ปราจีนบุรี ครับ นี่เลยครับยาวไปเลยนะครับ3งาน32ตารางวา โหเคลียร์ลิงออกนี่สวยเลย นะทำรั้วนะครับ ได้บ้านวิวเขา นะแปลงนี้นะครับได้ต้นมะเดื่อ แล้วก็นี่ครับต้นกันเกลาครับ ต้นกันเกลาเราก็เก็บไว้ครับต้นไม้ไว้ทำร่ม ต้นตะแบกต้นประดู่หลายๆต้นครับแปลง3งานตรงนี้ แล้วก็ยูคานี่เต็มเลย เราเคลียร์ลิงพวกยูคาออกแล้วก็เก็บพวกประดู่พวกตะแบกนะฮะพวก นนทรีพวกนี้ไว้นะครับทำ ร่ม นี่เลย การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ168กิโลเมตรครับจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณ160กิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณ176กิโลเมตร ไปวังน้ำเขียวครับระยะทางประมาณ40กิโลเมตร ไปเวโรนาระยะทางประมาณ10กิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับตรงนี้ จากตรงนี้ขึ้นโคราชนครราชสีมาครับธาราเปรียบเทียบจากท่าอากาศยาน สนามบินโคราชครับระยะทางประมาณ146กิโลเมตร ขึ้นอุทยานแห่งชาติทับลานผ่านวังน้ำเขียวขึ้นเขาปัก นะฮะไปโคราชประมาณ146กิโลเมตรครับ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินแปลงแบ่งปันทำเลสวยๆงามๆอีกหนึ่งพื้นที่ครับ วิวเขาชายเขาใหญ่ครับ อยู่ติดสวนนงนุชปราจีนบุรีครับห่างจากถนน 304 เพียง 150 เมตรเท่านั้นธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมากราบขอบพระคุณอย่างสูง ที่ดินแปลงแบ่งปันโซนนี้ครับมีทั้งหมด 8 แปลงครับเนื้อที่เริ่มต้นที่ 219 ตารางวา ราคาเริ่มต้นที่ 300,000 ครับ เนื้อที่สูงสุดที่ 1 ไร่ 1 งาน 49 ตารางวา ราคา 500,000 ครับ สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย 56 ครับ 0860188856 ธาราสังหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชม พื้นที่จริงแปลงจริงตรงนี้ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมา ธาราอสังหาปราจีนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่เจ็บไม่จนอย่าเจ็บอย่าจนครับมีแต่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตของท่านและก็ญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ